สันติภาพไทยกัมพูชา ความสำเร็จในการลงนามข้อตกลงหยุดยิงและความหวังในรางวัลโนเบล สันติภาพที่เป็นที่รักษาของทั้งสองประเทศ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีอิทธิพลให้ความสำเร็จในการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทชายแดน ซึ่งเป็นความสำเร็จที่สำคัญในการเก็บแต้มหวังรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ทรัมป์เป็นผู้นำการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศและมองว่าความสำเร็จนี้เป็นผลงานสำคัญในการเก็บแต้มรางวัลโนเบล ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการเจรจาด้านการค้าโดยสหรัฐเสนอข้อตกลงการค้ากับกัมพูชาและข้อตกลงแร่ธาตุหายากกับไทย แต่ที่น่าสนใจคือทรัมป์ไม่ได้ระบุรายละเอียดของข้อตกลงแร่ธาตุนี้ทำให้มีความสงสัยเกิดขึ้นว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกเผยแพร่อย่างเต็มตัว ความสำเร็จที่มีความเป็นมาที่น่าตื่นเต้น นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลของไทยและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาได้ลงนามข้อตกลงร่วมกับทรัมป์ในประเทศมาเลเซียเจ้าภาพการประชุมผู้นำอาเซียน ทรัมป์กล่าวว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะเราได้ทำบางอย่างที่หลายคนบอกว่าทำไม่ได้ และเราช่วยชีวิตคนไว้ได้หลายล้านคน ข้อตกลงสันติภาพนี้ที่ทรัมป์เรียกว่าข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ยังกำหนดให้ปล่อยเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 คน และมีผู้สังเกตการหยุดยิงจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อช่วยรักษาสันติภาพ ทรัมป์กล่าวว่าในนามของสหรัฐผมภาคภูมิใจที่ได้ช่วยยุติข้อขัดแย้งนี้และสร้างอนาคตที่ประเทศเอกราชและน่าภาคภูมิใจในภูมิภาคนี้สามารถเติบโตและรุ่งเรืองได้ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตกล่าวว่าสองประเทศกำลังหารือกันเรื่องการถอนอาวุธหนักบางส่วนเพื่อตอกย้ำความรับผิดชอบตามข้อตกลง นายกรัฐมนตรีอนุทินกล่าวว่าไทยจะเริ่มกระบวนการปล่อยตัวทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวไว้และมีความรับผิดชอบในการดำเนินการอย่างจริงจังและสุจริตใจเพื่อช่วยฟื้นฟูคุณภาพชีวิตและปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนต่างๆตามแนวชายแดน ความสำเร็จและความคาดหวังในรางวัลโนเบล นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียชื่นชมความกล้าหาญและความเข้มแข็งของทรัมป์ในการผลักดันข้อตกลงนี้และยุติการสู้รบบริเวณชายแดน แต่ที่น่าสนใจคือกัมพูชาได้เสนอชื่อทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งทำให้มีความคาดหวังว่าจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐบาล ทรัมป์กล่าวว่าตนสมควรได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเพราะยุติ8สงครามนับตั้งแต่กลับคืนสู่ทำเนียบขาวและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตก็รับลูกทรัมป์เข้าชิงรางวัลนี้ด้วยความชื่นชม แต่นายกรัฐมนตรีอนุทินกล่าวว่าความสำคัญของไทยคือความปลอดภัยของประชาชนคนไทยและอธิปไตยของชาติและไม่ได้ให้ความสำคัญกับความพยายามเป็นคนกลางของทรัมป์มากนัก ความสัมพันธ์ทางการทูตและเงื่อนไขในการเข้าร่วมพิธี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและกัมพูชายังคงอ่อนไหวแม้แต่ในวันอาทิตย์ที่มีพิธีลงนามความตึงเครียดยังระอุแต่ทรัมป์กล่าวว่าจะลงนามสันติภาพทันทีที่ไปถึงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกคน สืบเนื่องจากพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้นายกรัฐมนตรีอนุทินต้องขอเลื่อนพิธีลงนามจากบ่ายวันอาทิตย์มาเป็นช่วงเช้าทำให้พิธีลงนามสันติภาพไทยกัมพูชาเป็นงานทางการแรกของทรัมป์ในทริปเยือนเอเชีย3ประเทศรอบนี้ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกคนสหรัฐได้เสนอข้อตกลงการค้ากับไทยและกัมพูชาโดยเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าของทั้งสองประเทศในอัตรา 19% นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขว่าเจ้าหน้าที่จีนไม่สามารถเข้าร่วมพิธีลงนามได้เพื่อให้ทรัมป์สามารถเข้าร่วมการประชุมผู้นำอาเซียนได้อย่างเต็มใจ คำถามที่เหลืออยู่ ความสำเร็จในการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นความสำเร็จที่น่าตื่นเต้นแต่มีความสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกเผยแพร่อย่างเต็มตัวและความคาดหวังในรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่ทรัมป์ได้รับการเสนอชื่อจากกัมพูชาจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐบาลอย่างไร และความสำคัญของไทยคือความปลอดภัยของประชาชนคนไทยและอธิปไตยของชาติจะมีผลต่อความคาดหวังในรางวัลโนเบลอย่างไรคำตอบที่เหลืออยู่นี้รอคอยการตอบรับจากทุกคน